สวัสดีครับ 8 พฤศจิกายน 2566 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ขณะนี้ก็เวลา 10 นาฬิกาเศษๆนะครับ เราจะพาท่านมาอัปเดตผลการที่เราดำเนินการตัดหญ้า แถวแถวใต้ต้นทุเรียนต้นเหล่านี้นะครับ เป็นพันธุ์หมอนทองอายุ 5 ปีกับ 6 ปีนะครับ เป็นต้นคู่ที่เราปลูกไว้ เป้าประสงค์ของเราก็คือว่าในช่วงจากนี้เป็นต้นไปเราจะทำการ เตรียมสะสมอาหารแล้วก็เตรียมเอาดอกนะครับ ขั้นตอนเบื้องต้นนั้นเราก็ทำการตัดหญ้าแล้วนะครับ ตัดหญ้าเสร็จแล้วเราก็จะทำการสะสมอาหารต่อไป เนื่องจากว่าสภาพของใบต้นเหล่านี้ยังไม่เขียวยังไม่ตันเต็มที่ ความหมายก็คือว่าอายุใบนั้นยังไม่ถึงความสมบูรณ์ก็อาจจะสะสมยังไม่ถึง เพราะว่าเราสังเกตดูสภาพใบนะครับ ยังไม่ แก่เต็มที่เราเช้าวันนี้เราจึงทำการสปริงเกอร์น้ำต่อเลยนะครับ การสปริงเกอร์น้ำ เราก็ทำเป็นวงแนวกว้างเช่นเดิมครับ เมื่อเราสปริงเกอร์น้ำเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปของเราเราก็จะทำการพ่นน้ำหมักให้กับทางดินแก่ต้นเหล่านี้นะครับ ซึ่งกำลังใบเขียวๆแต่ว่ายังไม่เต็ม <coughs> เพราะฉะนั้น ในการเตรียมสะสมอาหารนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าหากว่าความสมบูรณ์ของต้นนั้นยังมาไม่ถึง แม้ว่าจะมีอากาศหนาวมา แม้ว่าจะกระทบแล้ง เราต้นก็ยังไม่ออกดอกมาให้เราเห็น เพราะฉะนั้นไฮไลท์ในการที่เราชาวสวนนะครับ ในการที่จะเอาดอกนั้นถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงละเอียดอ่อนมากนะครับ ในการที่เราจะลุ้นเอาดอกนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนบางสวนที่ดำเนินการสะสมอาหารมาอย่างเพียงพอแล้ว ตอนนี้เขาก็ น่าจะรอเพียงอากาศหนาวเท่านั้นนะครับ ความสมบูรณ์ของต้นได้ ความสภาพความ แห้งแล้งก็ได้แล้วช่วงนี้หมดฝน แล้วก็รอเพียงปัจจัยอีกอย่างหนึ่งเข้ามากระทบนั่นก็คืออากาศหนาวเย็น เขาก็จะได้ลุ้นดอกกัน แต่ว่าของเรานั้น ยังไม่ถึงเขานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำการให้น้ำไปก่อน ให้น้ำแบบไม่ต้องให้น้ำกระแทกมากนะครับ ให้น้ำพอชุ่มบริเวณกว้างๆแล้วเราก็จะทำการพ่นน้ำหมักทางดินไป เราจะไม่ได้ใช้ปุ๋ยทางวิทยาศาสตร์นะครับ เราจะดำเนินการ ตามแนวทางเกษตรอินทรีย์ของเรา ส่วนต้นนี้นะครับ สภาพของต้นก็เมื่อมาดูใบแขนงด้านในนะครับ ก็ยังไม่ถือว่า ใบแก่นะครับ แสดงว่าเราจะต้องมีการรอไปอีกนะครับ จนกว่าใบเหล่านี้จะเขียวจะแก่จะตัน ตัวนั้นก็คือปัจจัยข้อที่1นะครับ ปัจจัยในการที่เราจะเอาดอกคือความสมบูรณ์มาถึงใบแก่ตันชูชันนะครับ ของเราเมื่อมาวิเคราะห์ตามต้นของเราเหล่านี้แล้วก็ถือว่าแขนงหรือใบด้านนอกก็ยังไม่เขียวแก่ตันดังกล่าว ดังนั้นเราก็ทำการสะสมความสมบูรณ์ต่อไปนะครับ แล้วก็เรื่องของการดูแลของใบนะครับศัตรูตอนนี้เราจะต้อง รักษาไว้ให้เต็มที่ที่สุดเลยนะครับ อย่างกรณีต้นนี้ก็ถูกหนอนกัดกินใบไปนะครับ เราก็พยายามเต็มที่นะครับในการที่จะรักษาใบให้ คงอยู่และสมบูรณ์ที่สุด เพราะว่าใบเหล่านี้คือใบที่จะทำหน้าที่ในการสร้างอาหารในการที่จะดูแลดอกดูแลเลี้ยงลูกต่อไปนะครับ ก็จะทำตามแล้วเราก็จะรายงานเป็นระยะระยะครับ สำหรับที่บึงกาฬนะครับ เช้าวันนี้อากาศยังอบอุ่นอยู่นะครับ ไม่ถึงกับเย็นและหนาวเลยนะครับ แต่ว่าอยู่ที่จังหวัดอุบลนั้นเห็นเพื่อนๆบอกว่า เช้าวันนี้อากาศหนาวนะครับ ก็ ดีใจด้วยนะครับ ที่จะได้รับกับอากาศหนาวๆนะครับ จะได้เป็นบรรยากาศแห่งการท่องเที่ยวแล้วก็ ทำอะไรก็สนุกสนาน แต่ว่าที่บึงกาฬเรายังมาไม่ถึงนะครับ สภาพท้องฟ้าดูครับยังโปร่งอยู่ คิดว่าถ้าหากว่า ความหนาวมาถึงนะครับ จากอุบลราชธานีผ่านมาทาง โน่นแหละครับ นครพนมมาถึงบึงกาฬก็คงจะอีกสัก2 วันน่าจะมาถึง เราก็ยังไม่ถึงกับร้อนใจครับ <laughs> สำหรับทุเรียนของเรายัง มีความเข้มหรือสะสมอาหารยังได้ไม่เต็มที่นี่ครับ ดูที่ใบ ใบยังไม่ชูชันขึ้น ก็คือปัจจัยหนึ่งนะครับ องค์ประกอบหนึ่งในการที่จะยังไม่ออกดอก นั้นเราก็เอา <laughs> เลทเวลาออกไปอีกสักหน่อยก็พอรอไหวครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้พบกันเท่านี้ก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ